สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Contents เจอกันพลากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เล่นกันพลาครับยังติดตามรายการของผมอยู่ไหมครับแต่ผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆยังติดตามกันอยู่เพราะว่าคลิปเซียนสีกระป๋องที่ผมทำเนี่ยนะครับมันเป็นคลิปอันดับ3ของช่องเลยนะครับแล้วก็ยังมีคนติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็สารภาพตามตรงนะครับว่าคือผมก็ค่อนข้างที่จะงานยุ่งนะครับเพราะว่าก็ต้องทำงานด้วยแล้วก็งานของช่องเราก็ต้องทำด้วยนะครับคราวนี้การต่อกันพลาแต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็ยังไม่มีใครมาช่วยผมต่อนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็เลยทำให้ไอ้ Strike Freedom ตัวล่าสุดที่ผมต่อไปเนี่ยยังเป็นหมันอยู่นะครับแต่วันนี้ผมมีตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งต่อนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนั่นก็คือเจ้ากันดั้ม RX 78-2 Real Type นะครับกันดั้มตัวนี้ผมได้ต่อเนื่องจากว่าผมไปเข้าเวิร์กช็อปกับกลุ่ม Gunpla Painting นะครับผมซึ่งในคอร์สนั้นนะเขาสอนให้ผมมาใช้ Airbrush ในการพ่นกันดั้มนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบฝึกหัดในการที่ผมมาได้ไปฝึกพ่นนะครับผมซึ่งงานออกมาก็ เนียนเรียบสวยงามนะครับติด decal สวยงามแล้วก็ทางเวิร์กช็อปเองเขาก็มีฐานแถมมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ทำขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับก็คือเรียนรู้ไปในคอร์สเลยนะครับซึ่งน่าสนใจมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรีวิว กันดั้มนะครับแล้วก็ อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปฟังประวัติของกันดั้ม RX78 Real Type กันก่อนเพราะว่าทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง กันดั้ม RX78-2 Real Type ตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นกันดั้มในเนื้อเรื่องหลักนะครับเพราะว่ากันดั้มในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยอามูโร่เป็นคนขับนะครับแต่กันดั้มตัวนี้ จะปรากฏอยู่ในมังงะเรื่องหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า The Return of the Johnny Raiden นะครับซึ่งมังงะเรื่องนี้ถูกพิมพ์ลงในนิตยสาร Gundam Age นะครับในปี 2009 นะครับเนื้อเรื่องมีความน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องของ S Pilot ของฝ่ายซีออนนะครับที่มีชื่อว่า Johnny Raiden นะครับก็คือเขาได้สูญเสียความทรงจำของตัวเองไปแล้วก็ค้นหาตัวตนของตัวเองอยู่ว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งกันดั้มตัวนี้ก็ได้โผล่ในมังงะ เล่มนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นยังไงเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยอ่านนะฮะแต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจบจากรีวิวเนี่ยผมจะลองไปหาอ่านดูเพราะรู้สึกว่าสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยได้มีการตีพิมพ์เป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปหาอ่านดู นะครับส่วนรายละเอียดและสเปคของกันดั้มตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้แตกต่างจาก RX-78-1 2 3 เลยแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่วัสดุในการผลิตเพราะว่าวัสดุในการผลิตเนี่ยจะเป็นโลหะมวลเบานะครับที่มีชื่อว่าลูน่าไทเทเนียมนะครับทำให้ต้นทุนในการผลิตและวิจัยกันดั้มตัวนี้ มีความที่จะประหยัดกว่ากันดั้มตัวอื่นๆนะครับแต่ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ข้อมูลในทางเทคนิคทั้งหมดเนี่ยก็แทบไม่แตกต่างจากกันดั้ม RX-78-2 ของอามูโร่เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้ที่ผมเลือกมาต่อเนี่ยเพราะว่าสีอ่ะมันสวยแล้วก็มันแตกต่างจากกันดั้มที่เราเห็นกันทั่วไปที่มันมีสีขาวสีน้ำเงินสีแดงอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ท่อนบนเนี่ยมันเป็นสีดำเห็นไหมฮะท่อนล่างมันเป็นสีเขียวมะกอกเนี่ยสวยงามมากแล้วมันก็ยังมีการแบ่ง part ตรงนี้อีกนะครับมันก็เลยเป็นตัวที่ผมเลือกมาฝึกหัดในการพ่นนะครับมีความสวยงามมากจริงครับ มาเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องของ Gundam Entry Grade ให้ดูก่อนนะครับเนี่ยครับกันดั้มก็กล่องก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ประมาณเท่านี้ นะฮะนี่รายละเอียด ข้างๆของกล่องก็มีความสวยงามนะครับกันดั้มตัวนี้ก็คือ ออกแบบมาสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต่อกันดั้มนะครับหรือว่าเด็กอายุประมาณสัก8ขวบเนี่ยก็สามารถที่จะต่อได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็เคลมว่านะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับแล้วก็ไม่ต้อง paint นะครับแล้วก็ไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์นะครับตัวกันดั้มโดยภาพรวมของมันก็จะสวยได้เลยนะครับด้วยการต่อเพราะว่าเขาแบ่ง partition ของสีมาได้อย่างสวยงามนะครับ พอเราแกะเข้ามาเราก็จะเจอแผงหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแผงของเขาก็จะมีไม่เยอะนะฮะมีแค่นิดเดียวมาเดี๋ยวผมฉีกให้ดูไปเลยแล้วกัน นี่เอากันชัดๆครับนี่ก็ แต่ละแผงเนี่ยเขาแบ่งสีออกมาให้หมดแล้วนะเนี่ยก็ เนี่ยฮะมีสีของโล่สีของปืนนะครับสีของรายละเอียดแต่ละชิ้นเนี่ยเขาแยก partition มานะครับที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือรายละเอียดของลูกตานะครับซึ่งตรงนี้เขาก็สามารถแบ่ง part ของลูกตากับตรงปากเนี่ยได้อย่าง ชัดเจนมากๆนะครับพอต่อออกมามันก็แบ่งสีออกมาได้ออกมาอย่างนี้เลยนะฮะสวยงามอย่างนี้เลยครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั่นก็จะเป็นในส่วนของ ตัวที่เป็น part สีขาวนะครับเขาก็แบ่งออกมาได้อย่างสวยงามเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวก็ฉีกเลยเหมือนกัน ทำไมฉีกยากจังอันนี้ ไม่ฉีกออกมา เห็นไหม เนี่ยครับ เบ็ดเสร็จแผงมันก็มี1 2 3 4เนี่ยครับมีแค่4แผงเท่านั้นเองครับต่อกันง่ายๆแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับหลังจากนั้น ก็เอาเวลามาทำสีเล่นทำอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งจากที่ลองต่อ Mastergrade ต่อ Real Grade มาก็รู้สึกว่าตัวนี้มันต่อง่ายสบายดีนะครับแล้วมันก็สามารถทำสีได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ วิธีการต่อก็เข้าใจง่ายๆนะฮะดูจากใบต่ออย่างนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยส่วนสีสันก็แยก part ต่างหากมาได้อย่างสวยงามนะครับ อยากให้ในอนาคตเขาทำซาคุมาขายบ้างนะครับมันจะได้แบบ เข้าชุดกันนะครับแล้วก็ต่อแล้วก็ทำสีได้อย่างสนุกสนาน ก็จากการไปร่วมเวิร์กช็อปมานะครับก็ถือว่าสนุกสนานมากนะครับก็คือได้แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับกันดั้มตัวนี้ผมก็ทำการแยก part นะครับแล้วก็ทางอาจารย์เองเนี่ยเขาก็ให้ทำการขัดนะครับที่ตัวของกันดั้มทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้มันเกิดสันเกิดคมเกิดขอบนะครับแล้วก็ครึ่งวันแรกเนี่ยเราก็เอากันดั้มที่ขัดแล้วเนี่ยไปพ่นรองพื้นให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ชิ้นงานมันติดสีได้โดยง่ายนะครับและหลังจากนั้นวันที่2เนี่ยก็เริ่มพ่น airbrush แยกสีเป็นส่วนๆนะครับก็คือเจ้า Real Type ตัวนี้มันก็ถือว่ามี สีที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลากหลายนะครับแล้วก็จะมีการกันพ่นที่ตรง บริเวณส่วนนี้อีกนะฮะซึ่งมันก็ ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะทำและผ่านไปได้นะฮะ เนี่ยครับ ส่วนข้อขยับต่างๆของเจ้า กันดั้มตัวนี้ก็มีไม่เยอะนะครับเพราะจริงๆแล้วคือมันก็เป็นกันดั้ม เริ่มต้นนะเนาะ เนี่ยข้อแขนมันก็จะได้ประมาณอย่างนี้ครับก็คือสวิงขึ้นสวิงลงได้นะครับแขนก็ขยับได้ประมาณอย่างนี้ครับ มือก็จะเป็นก้อนกลมๆนิดนึง เนี่ยแต่ว่ามันก็โอเคนะมันก็ บิดได้ประมาณนึงครับโล่ก็เนี่ยฮะเป็นโล่แบบ สอดเข้าอย่างนี้เลยแล้วก็ล็อกเข้าไปเลยกับตัวแขนนะครับ เนี่ยส่วนเดือยมันก็เป็นเดือยง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ส่วนอาวุธที่ให้มาเนี่ยก็มีแค่นี้ครับมีแค่ beam rifle นะครับโล่นะครับส่วนดาบมีให้แค่นี้ครับ <laughs> คือไม่มีลำแสงออกมาให้นะ เพราะว่า ก็เป็น Entry Grade เนาะต้องประหยัดงบนิดนึงนะแล้วก็ ที่ชอบที่สุดเลยนะครับคือตรงบริเวณ หน้าตาของเจ้ากันพลาตัวนี้ มันสวยมากคือชิ้นส่วนของตาเนี่ยกับตรงใต้ตาเนี่ยที่เป็นสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยแบ่งกันได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ ตรงปากที่เป็นสีแดงตรงนี้ก็แบ่ง part กับสีขาวได้อย่างชัดเจนซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่ทำสีเนี่ยมันก็ออกมาสวยแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้พอเราทำสีไปมันก็ยิ่งสวยเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ตรงรายละเอียดของ part ตรงส่วนนี้ เนี่ยตรงคอแล้วก็ตรงรูระบายอากาศตรงนี้ก็แบ่งสีออกมาได้อย่างชัดเจนจริงๆนะครับ ส่วนขาก็ได้แค่ประมาณนี้ครับก็สวิงได้ประมาณนี้เนาะ ขาแยกได้ประมาณหนึ่งฮะ ถ้าจะทำท่าคุกเข่าก็ อาจจะ ไม่ค่อยได้นะมันก็จะค่อนข้างฝืนนิดนึง แต่ว่าถ้าจะให้ขยับแบบได้มากสุดก็น่าจะ ได้แค่ประมาณนี้ครับประมาณช่วงนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็คือ มันเป็น กันดั้มที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เหมาะกับการที่เราจะ เอาไปหัดต่อแล้วก็หัดทำสีหลายๆแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว กันดั้ม RX-78 เนี่ยมันมีหลายแบบมากนะไม่ว่าจะเป็น แบบ Type 1ใช่ไหมขีด1ขีด2แล้วก็มาขีด3แล้วก็มีกันดั้มคัสวาลแล้วก็มีกันดั้ม Real Type ซึ่งเราก็สามารถเอาไปเล่นนะครับแล้วก็ไป custom สีได้อีกเยอะแยะเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นถ้าเกิดใครสนใจที่จะเล่นกันดั้มอ่ะผมว่าตัวนี้เหมาะมากๆนะฮะ แล้วก็เนี่ยทางอาจารย์เองเขาก็ได้สอนให้เรารู้จักทำสีฐานด้วย Airbrush นะครับซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วตัวนี้ มันเนี่ยมาจาก กล่องบล็อกไฟนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นวัสดุที่เราซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอันนี้เป็นบล็อกไฟเอามาพ่นสีดำนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยเราก็ติดแผ่นพาสวูดเข้าไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้เราเอาคัตเตอร์กรีดพาสวูดออกมาให้มันเป็นลักษณะของ ช่องนะครับให้มันเป็นเหมือนกับฐานทับนะครับแล้วเราก็ต่อแล้วเราก็พ่นสีด้วย Airbrush ไล่ไปเป็น shading อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ทาง ที่เรียนเนี่ยเขาก็มี decal ให้เราติดด้วยนะเราก็ติดออกมาได้อย่างสวยงามนะครับเพราะจริงๆลำพังไอ้เจ้า RX-78 ตัวเนี้ยมันไม่มีรูปลอกหรือมันไม่มีอะไรให้เราเลยนะครับแต่พอหลังจากเนี่ยพอเราติดรูปลอกเข้าไปเนี่ยมันสวยขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ยคือแบบ เพิ่มมูลค่าในงานขึ้นมาได้มากทีเดียวนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ได้สอน และให้ความรู้ตรงนี้กับทางผมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวกันดั้ม RX-78-2 Real Type นะครับกันดั้มตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันดั้มตัวแรกที่ผมพ่นสีด้วย Airbrush นะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม Gunpla Painting Workshop มากนะครับขอขอบคุณอาจารย์บอยอาจารย์แชมป์อาจารย์เอกแล้วก็น้องแจ็คมากๆนะครับที่สอนวิธีการพ่น Airbrush ให้นะครับนอกจากที่จะสอนพ่น Airbrush ก็ยังสอนเทคนิคต่างๆนะครับในการขัดกันดั้มติด decal นะครับต่างๆทำให้ผม up level ในการต่อขึ้นมามากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เราจะได้สร้างสรรค์ผลงานลงช่องอีกนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจที่จะ take คอร์สพ่นสีกันพลาด้วย Airbrush นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของกลุ่มเอาไว้นะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ลองมาจอยดูนะครับถ้าเกิดเขาเปิดคอร์สอีกก็จะได้สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราก็ยังอยู่กับกันดั้ม Entry Grade นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนมาทำสีอีกแบบหนึ่งนะครับผมจะลองทำสีกันดั้ม Entry Grade เป็นกันดั้ม RX-78-3 G3 ดูนะครับกันดั้มอีกตัวหนึ่งของ Amuro นะครับซึ่งสีก็เป็นแนวที่น่าสนใจมากนะครับส่วนเทคนิคการทำเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวผมอุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
Eakko.